มีหมู่บ้านคนรวยแห่งหนึ่งในชานเมืองชื่อกรีนกรีน เป็นหมู่บ้านระดับอภิมหาเศรษฐีอยู่ทั้งนั้น และวันนี้มีโจรอ้วนกับโจรผอมมันทำการวางแผนจะมาขโมยบ้านสักหลัง โดยโจรผอมเป็นต้นทางและโจรอ้วนเป็นคนปีนกำแพง จุจุจุอย่าเสียงดังไปนะ โจรอ้วนทำการใช้วิธีงัดแงะก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอยู่เป็นชั่วโมงกว่าจะได้ ทำไมมันยากจัง การเป็นโจร จากนั้นโจรอ้วนมันก็เข้ามาห้องนิน มันเห็นหีบใบใหญ่ ว้าวเสร็จโจรละหีบเปลี่ยนชีวิต โจรอ้วนรีบเอาถุงปุ๋ยสีดำที่พกมา โดยเฉพาะใส่หีบ โอ้ยทำไมมันหนักอย่างนี้เนี่ยต้องเป็นทองแน่ๆ ให้เรียกพี่ว่าเสียได้เลยฮ่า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 โจรอ้วนดีใจมากจนลืมว่าโจรผอมดูต้นทางให้อยู่ อ้าวเฮ้ยเราลืมไอ้ผอมนี่หว่า อุ๊ยตายวายกริดมันต้องด่าเราแน่ๆ แล้วโจรผอมก็กลับไปเรียกเพื่อนเพื่อนหนีไปด้วยกัน ทำไมไอ้อ้วนถึงนานจัง อย่างว่ามือใหม่หัดปล้น ผอมผอมฆ่าได้แล้วกลับกันเถอะ แล้วทั้งสองก็ย่องเบาๆไปด้วยกัน ทั้งสองก็สลับกันแบกหีบเพราะว่ามันหนักมากๆ อดทนะผอมเราจะรวยแล้ว พอถึงชายป่าทั้งสองถอดชุดดำออก และวางหีบลง อ้วนมันต้องมีเงินทองมากมายแน่ๆเลย เรามาเปิดหีบกันเลยเพื่อนหาหีบเปล่าไอ้ที่แบกมาหนักๆคือเหล็กหรอกเหรอ ทั้งสองหน้าหงอยไปเลย วันต่อมาอ้วนและผอมก็มาวางแผนปล้นใหม่ที่ข้างวัด โดยไม่สนใจบาปบุญเลย เราไปขโมยควายดีกว่าเพื่อนเราเห็นควายทิศมีตัวใหญ่มาก วันนี้ผอมเป็นคนไปขโมยควายให้อ้วนเป็นคนดูต้นทาง ขโมยควายมันง่ายกว่าเยอะเลย ที่ไหนได้ความมืดทำให้ผอมมองในข้อคิดว่าควาย พอถึงที่สลัวสลัวนั้นมันวัวกระทิง อ้วนช่วยด้วยช่วยด้วยนี่มันกระทิง ทั้งสองวิ่งเตลิดหนีตายเข้าป่า พอรุ่งสางทั้งสองมาปรึกษากันว่าจะเลิกเป็นโจร เราไม่เหมาะสมเลยอ้วนตอบว่าใช่ฉันก็เบื่อแต่งตัวเป็นคนอ้วนละมันหนัก ทั้งสองจึงหางานสุจริตทำ คำสอนจากเรื่องนี้ ควรทำอาชีพสุจริต เราไม่ควรทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน การลักขโมยเป็นสิ่งผิดกฎหมาย